ครับก็ได้กินฝีมือย่าละ ได้เวลา กินอาหาร เที่ยง ฉันเอกาครับ วันหยุดไม่ต้องอะไรมากมาย ญาติตำส้มสูตรเด็ดให้กินเรียบร้อยครับ พร้อมไก่ย่าง สามดาว อ่าส้มตำรสเด็ด ฝีมือย่า ห้าดาวอยู่แล้วฝีมือย่าสบายมาก อร่อยยกล้อก็แล้วกันนี่พร้อมสมุนไพรนะครับ กระถินริมเหมือง พญาคำ กับผัก ชะพลู ไพร กินแล้ว ไล่เลือดลมลมเดินดีครับ เลือดลมเดิน สุขภาพแข็งแรง แข็ง แรงดี <laughs> แข็งแรงดี เดี๋ยวได้ข่าวใครได้ข่าว เซาะให้ผัวกินได้ สมุนไพรได้แข็งแรงดี ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปเซาะให้กินนะ